คือตอนนี้กำลังเดินกลับไปที่ท่ารถ ที่เรานั่งมา แต่ถ้าให้คุณดูสภาพตัวผมตอนนี้ บอกเลย สุดติ่ง เละเทะ ทั้งเท้าทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปค่ะ
เปียกเละ
ถ่ายรูป
เปียกเละเทะมาก
นั่นว่าแล้ว
หมุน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 
ที่แคบ ที่แคบ
คือ หมุนแหลกครับทุกคน ตอนนี้ชุดเละมาก
ตอนนี้ชุดหนัก
เจอหิมะชุดใหญ่ไฟกระพริบเนี่ยต้องติดแมสแบบเขา แล้วเราจะไม่หนาวปาก
เอาไหมอ๋อมีคนอยู่
ยาวๆไปฮะ ตอนนี้ที่เดินเดินอยู่เนี่ยคือดีใจเละ นิดนึงแล้วก็ท่ามกลางหิมะ ที่นี่หนาวอยู่นะ ถือว่าหนาวอยู่เมืองนี้
พี่อยากมาพี่ลองไปออกแก้มหน่อย
โอ เค เดินกลับหนาวหูมากฮะ เดินกลับเป็นผู้ประสบภัยนะ เอออย่างน้อยแม้จะไม่ได้ล่องเรือ แต่ก็บอกเลยว่ายังดีวะ ยังได้แบบ feel เอออารมณ์เทศกาลหิมะ ควัน คือมันไม่ใช่ควันด้วย มันคือลมที่พัดหิมะปลิว ไอเย็นอะ แม่งหนาวมาก เขาสงสัยว่ะ ปากเริ่มชาไอเมืองที่แบบแม่งติดลบห้าสิบกว่าองศาแม่งอยู่ได้ไงวะ
ก็ต้องเป็นเอสกิโมอ่ะ
ไม่แต่ก็ดูเขาแต่งตัวธรรมดาอยู่นะแบบเราเลย โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บกล้อง ดี เจ ไอ ละ คิดว่า save ร่างกายก่อนตอนนี้ หนาวจริง